สวัสดีนะคะ คุณลูกค้านะ น้องเขานะ จะมาทำสีผมนะ ตอนนี้ตรงโคนสีดำๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหนิงจะย้อม เขาจะเอาแบบสีน้ำตาล น้ำตาลออกแบบชานิดๆนะคะ ตอนนี้ผมเป็นแบบนี้นะคะ Một năm rồi phải không con hả? Tóc này chưa có nhuộm mà một năm rồi. 1 ปีแล้วนะคะ ลูกค้าบอกนะ เดี๋ยวหนิงจะมาทำผมให้ค่ะ ย้อมผมสวยๆนะ ไว้từ từ nha. นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังย้อมสีผมนะคะ ตอนนี้สีผมเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ออกน้ำตาลหม่นๆนะคะ น้ำตาลหม่นๆชาๆนิดนึงค่ะ ก็ไว้กัน เดี๋ยวมาเข้าเครื่องเสร็จแล้วก็ให้ดูอีกทีนะคะ Dừng. นี้นะคะ เราก็เอาเข้าเครื่องนะคะ เข้าเครื่องก่อนเลย ให้ไอร้อนๆเครื่องทำสีนะคะ จะให้แบบว่าสีเรานะคะ ติดไวขึ้นนะคะ ออกสีสวยขึ้นนะคะ จะออกสีสวยเสร็จแล้วก็เราทำสีก็คือผมมันสีมันจะเงาขึ้นค่ะ จะไวกว่า ถ้าเกิดว่าเราปล่อยทิ้งไว้เปล่าๆแบบนี้ค่ะ มันจะช้านิดนึงนะ นี่เลยสีผมฉ่ำๆนะ สวัสดีนะคะ คุณลูกค้าย้อมสีผมเสร็จแล้วนะ มันจะออกน้ำตาลหม่นๆแบบนี้นะคะ ทุกท่าน จะออกน้ำตาลหม่นๆนิดๆนะคะ Khách yêu nhuộm tóc xong rồi nha mọi người. Đây, màu tóc này không có tẩy nha mọi người ơi. Nó sẽ là nâu tây tây chút xíu nha. Em yêu này không thích tẩy tóc, tẩy tóc sợ là khô á mà. Thì mình tự như vậy thôi nha, nâu thì nó sẽ nâu tây tây chút xíu cũng đẹp. ได้ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ สีผมไม่ฟอกนะคะ เสร็จแล้วก็ปรับสภาพเส้นผมให้มันสว่างเท่ากัน เสร็จแล้วก็เลยย้อมผมเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณคุณลูกค้าค่ะ Cảm ơn em yêu nhiều lắm nha.